กามเทพหลอกลวง เสียบซ่อนปักสวง ให้ห่วงหา ให้รัก แล้วใหญ่ ฤทธิ์รักราแรมไกล รักของข้า ดังบัวบังใบ บังมิให้ ใคร เห็น เฝ้าครวญหวนทุกเช้าเย็น ตรอม ตรมสุดหัก สุดหาย หัวใจมิคลาย ระทม สุดตรมสุดตรมใจ ยิ่งคิด ให้ โหย หา ต้องบังรักไว้ไม่กล้า บอก ใคร เย็นยามสุริยา ตะวันจากต่าง พามืดมิด โอ้ช่างเหมือน ดวงจิต มิดมืดยามร้างไกล น้ำตา ตก ตามตะวัน นึก แล้วหวั่น พรัน ใจ อกเอ๋ยทำฉันใด เล่า เอ่ยคู่ชื่นคู่เชยรักร้างเลยแรมร้าง ยิ่งพา ให้หนาวชะไหน ปองรักอย่าง บัวบังใบ ต้องช้ำหัวใจ เรื่อย มา